วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละคร UR ตัวแรกของ Saint Seiya EX เซิร์ฟไต้หวันกันนะครับ ซึ่งตัวละครนั้นก็คือเทพเจ้าโพไซดอนนั่นเองนะครับ ผู้นำของเหล่ามารีเนอร์ ซึ่งตัวละครโพไซดอนนะคะเป็นตัวละครแถวกลางที่สำหรับผมค่อนข้างเก่งเลยเนาะ และก็ตัวละครนี้นะครับ มีท่าโจมตีเกี่ยวกับน้ำเพราะว่าตัวละครนี้เป็นเทพเจ้าแห่งมหาสมุทรนะครับทำให้ท่าไม้ตายก็เลยเป็นสึนามิยักษ์นั่นเอง แต่ในวันนี้ผมจะมารีวิวโมเดลแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวแยกให้อีกนะครับ ซึ่งนี่ก็คือตัวโมเดลของเทพเจ้าโพไซดอนนะครับ ซึ่งสำหรับผมที่คิดว่าทำไมโพไซดอนถึงเก่งเป็นเพราะว่าเวลามันตายมันสามารถอัญเชิญลูกน้องออกมาได้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ช่องของผมด้วยนะครับ
เบิร์ชอบยอนกับเงยครั้งทูล โลกไม่ได้จะเพรียวมาขโมยสองสายอูน้ำกูเต้นเว้นใจมันพุ้นคำนี้มันฟินจริงจังต้องลุยเรื่องนี้คือจักวันมันดวงในใจ ไฟวาววับแสงสีมันใส สู่โลกใหม่ที่เราร่วมกันไป Gaming with peace and friends หลุดใจใช่ไหม ลุยด่านกันไปไม่มีวันหยุด สิ่งเสียงทูมาดูดกันสนุก ชีวิตในเกมไม่ต้องมีใครหยุด ถ้าเธอติดเจ็บ ฉันช่วยลุดเกมนี้คือจังหวะมันดังในใจ ไฟวาววับแสงสีไม่ใส สู่โลกใหม่ที่เราร่วมกันไป Gaming with peace and friends หลุดใจใช่ไหม ระเบคอมโบมันโยเข้ามา เธอเข้ากลางสนามแบบบ้าคลั่งจ้า พลังเสียงสิ่งกูใครรู้ว่าหา เราจะไปจนสุดจุดปลายล้อดาเกมนี้คือจังหวะมันดังในใจ